ครับนายกองเอกพุทธกฤษคงพันธ์ครับที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีในวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านสักนิดหนึ่งครับ รวมไปถึงนะครับท่านจินตนาปิ่นสุภาครับนักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนพาณิชย์จังหวัดชุมพรรับท่านสักนิดหนึ่งครับ และที่สำคัญครับขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ครับ
นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนพาณิชย์จังหวัดชุมพร ในนามของสำนักงานผู้ร่วมงานทุกท่านที่ได้มาเป็นเกียรติในการจัดงานในวันนี้ ทั้งที่นี่และพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศผ่านระบบการซูม การเจรจาธุรกิจ Pre-Post Matching และการจัด
จังหวัดชุมพร ภายใต้ชื่องาน Rubber Smart Trade สองพันยี่สิบเอ็ด Online Business Matching at ชุมพร ขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุ ผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอขอบคุณครับ
ครับโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านอยู่บนเวทีสักครู่จะนับจาก ห้า ถึง หนึ่ง นะครับพอถึง หนึ่ง ปุ๊บสแกน คิว อาร์ Code เพื่อจะทำการเปิดระบบในส่วนของออนไลน์ในครั้งนี้กับการเจรจาธุรกิจถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราติดตามนะครับ สักครู่ครับสักครู่นะครับเรียบร้อยเลยนะครับเอาละฮะเตรียมตัวครับพร้อมแล้วพี่ช่างภาพเตรียมนะครับนับ สอง หนึ่งเชิญสแกนเลยนะครับ และนี่คือการเปิดงานครับสำหรับการเจรจาธุรกิจนะครับสำหรับ Online Business Matching ครับกับ Rubber Smart Trade สองพันยี่สิบเอ็ด เชื่อมโยงการค้าจับธุรกิจยางพาราไทย ส่วนในเรื่องของการจัดงานในวันนี้ยังไง
เซเว่นนะคะที่เป็นเล็กๆตรงนั้นนะ
ถึงกิจกรรมในวันนี้อะค่ะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จัดขึ้นเพื่ออะไร
ค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะเป็นการเจรจาธุรกิจ Pre-Post Matching และการจัด Mini-Showcase นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดชุมพรนะคะได้ รับงบประมาณจากกระทรวงพาณิชย์นะคะอยู่ภายใต้โครงการเชื่อมโยงเจรจาสินค้า ยางพารานะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องเอ่อภาคใต้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วัตถุประสงค์โครงการนะคะ ต้องการเพิ่มช่องทางและขยายตลาดใหม่ๆ ให้กับผู้ประกอบการยางพารา ไม้ยางพารา และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องของจังหวัดชุมพรนะคะ ซึ่งในวันนี้กิจกรรมที่เราจัดนะคะ ก็มีผู้ประกอบการของชุมพร ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ยางพารา ไม้ยางพาราเนี่ยสิบรายนะคะ แล้วก็มีประเทศคู่ค้าสาม เอ่อสองประเทศนะคะ รวมทั้งไทยก็เป็นสามประเทศ ก็มีมาเลเซียจีนนะคะ คู่ค้าทั้งหมดก็สิบสามคู่นะคะ ส่วนเอ่อยอดการเจรจาหลังจากจบวันนี้ เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันนะคะว่าประมาณเท่าไหร่ แต่เนื่องจากจังหวัดชุมพรเนี่ย ผู้ประกอบการที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ยังไม่เยอะเท่ากับภาคใต้ แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เป็นก้าวแรกของเราที่จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีช่องทางการตลาดใหม่ๆอย่างต่างประเทศ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ ก็เราได้ รับความ ช่วยเหลือสนับสนุนจาก สำนักงาน กรมกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และสำนักงานการค้า ในต่างประเทศนะคะ ที่ ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือหาคู่ค้าในต่างประเทศให้นะคะ